ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ฮะ เมื่อวานเพิ่งกลับจาก เชียงราย อำเภอเชียงแสนนะครับผม ไปเพื่อองค์นี้โดยตรงเลยครับผม ฮะวันนี้เดี๋ยว วันนี้ครับสวยๆนะครับผมเดี๋ยวผมแกะกรอบให้ดูนะครับ อ่าองค์นี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับผม หลวงปู่ทวดอ่านวะปีศูนย์ห้าครับอ่าฐานอ่าบัวรอบนะครับผม บัวรอบเนื้อนวะนะครับผมโอ้โหฮะดูนะครับผม ฮะสวยๆนะครับเนื้อนวะนะครับอ่าดูก้นนะครับ ฮะก้นลายเซ็นนะครับเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับผม ฮะโอ้โหวัน เนื้อออกมาระมาระนะครับผมเนี่ยความคมชัดนะครับผม ฮะ นี่คือออกวัดช้างให้เลยนะครับผม ครับสวยๆนะครับผมสวยๆฮะ โอ้แบบ เดี๋ยวผมขยายดูตาลึกๆคมๆนะครับนี่ฮะ อือหือ อือหืออือหือครับ ฮะ นี่คือฮะ หลวงปู่ทวดอ่า ฐานบัวรอบนะครับผมก้นลายเซ็นนะครับผมเนื้อออกมาระมาระนะฮะเนื้อนวะนะครับผม ฮะ พระองค์นี้โอ้โหแบบ สวยแบบนางฟ้าเลยนะครับผม องค์นี้ออกปีอ่าปีศูนย์ศูนย์แปดนะครับออกวัดช้างให้ ฮะ นี่ครับผม ฮะ นี่ครับอ๋อมีคราบขี้เบ้าด้วยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับขี้เบ้านะครับ แป๊บหนึ่งไม่รู้จะเจาะได้เปล่านะ ชัดหรือเปล่านะ เจาะได้เปล่าแป๊บหนึ่งนะครับผม เจาะเจาะได้ไหม อือหือ อ่ะอ่ะนี่ครับผมคราบขี้เบ้า โอ้โห โอ้โหแบบอือหือ อ่ะ โอ้โห นี่ครับ ครับจะมีคราบขี้เบ้าอยู่ช่วงช่วงแขนนะครับผมช่วงแขนช่วงร่องแขนนะครับ ฮะ ผมก็เจาะไม่ได้เดี๋ยวอ่าอ่าอย่างนี้ผมอ่าอย่างนี้ครับผมได้นะครับผม ฮะนี่คราบขี้เบ้าคราบฮะ ฮะนี่คือธรรมชาตินะครับผม นะครับ นี่ครับเป็นองค์แรกในชีวิตเหมือนกันครับผมที่ <laughs> ได้ครอบครอง องค์นี้โอ้โหแบบสุดๆเลยครับผม องค์นี้พอผมได้ได้องค์นี้มาผมจีบเจ้าของก็ห้าห้าวันห้าห้าวันนะครับองค์นี้ ครับ นวะนะครับนวะนะครับนวะฮะนี่ครับรอยตะเข็บค้างนะครับผม ฮะพระองค์นี้ดูง่ายๆความคมฮะฐานนะครับผม เนื้อออกนวะนวะนะครับผมออก มะละมะละฮะนี่ครับก้นลายเซ็น ฮะ ก้นลายเซ็นนะครับผมอ่านี่ครับผม องค์นี้ผมใช้อ่าผมใช้การดูห้าวินาทีนะครับผม แล้วผมก็จีบ เจ้าของพระองค์นี้ฮะ แล้วก็กว่าจะจบราคากันได้ก็โอ้โหห้าวันนะครับกว่าเจ้าของเจ้าของก็ใจอ่อนนะฮะ ครับดูดูก้นนะฮะดูดูฮะจะเจาะนะครับผม ฮะ นี่ครับผม ฮะ ครับ การตอกตอกตัวหนังสืออ่าฮะมันมันสำคัญหมดนะครับพระ แต่พระแบบนี้อย่าไปดูตำหนินะครับผมดูความคมชัดดูธรรมชาติร่องรอยฮะ อ่าดูเนื้อพระดูผิวดูฮะนี่ครับผม ฮะ อย่าไปเอาตำหนิมาเป็นชี้เป็นชี้ตายพระนะครับผม เอาธรรมชาติฮะ เอาเนื้อโลหะฮะเอาความเก่าความอะไรนี้ครับผม ฮะ แล้วก็ดูธรรมชาติดูโดยรอบนะครับผม องค์นี้ผมใช้คิดจากการพิจารณาอยู่ห้าวิฮะแล้วผมก็ตัดสินใจขอเช่าซื้อเลยครับผม นี่ผมเดินทางไปที่เชียงแสนอำเภอเชียงรายอ่าจังหวัดเชียงรายนะครับ โอ้โหแบบเจ้าของเขาเหนียวมากๆเลยครับโอ้โหกว่าจะได้องค์นี้ฮะ ครับ ครับใครสนใจนะครับผมอ่าใครสนใจนะครับโอ้โหโอ้โหแบบนี้พี่ ถ้าไม่ดูนะครับ ถ้าไม่ นะครับ ครับ ทุกคนดูพระเป็นนะครับผมถ้าเจอแบบนี้มันจบเลยนะครับผมมันจบเลยนะครับ ครับ ครับก็ขอขอบพระคุณครับผมที่เข้ามาอ่าดูในคลิปนะครับผม ครับดูธรรมชาติร่องรอยการหล่อนะครับผมนี่ครับอ่าใต้ฐานนะครับผมใต้ฐานนะครับผมจะมีการหล่อช่อนะครับผมแล้วก็เจาะรูอุดกิ่งนะครับอ่าดูธรรมชาตินะครับผม เจาะรูอุดกิ่งนะครับผม ครับ ฮะ ดูนะครับผมฮะ โอ้โหองค์นี้ โอ้โหพอผมได้มาจากเชียงแสนนะครับองค์นี้โหโอ้โหแบบน้ำตาไหลเลยครับ ฮะครับสวัสดีครับผมครับสวัสดี